กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต แสดงความคิดเห็น ในรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี สองห้าหกสอง ขององค์การ กระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ถ้าอ่านชื่อแบบนี้แล้ว ผมเองยังจำไม่ได้เลยชื่อนี้ แต่ถ้าบอกถ้าไทยพีบีเอส พี่น้องประชาชน รู้จัก เพราะนั้นแต่ว่านี่คือชื่อตามพระราชบัญญัติ ครับสถานีโทรทัศน์แห่งนี้เกิดขึ้น ก่อนที่ จะมีพระราชบัญญัติฉบับนี้ แต่ก็เป็นสถานีโทรทัศน์ที่เกิดขึ้นจากพระราชบัญญัติสถานีเดียวจริงๆ ท่านประธานครับผมเองต้องขออนุญาต แสดงความคิดเห็นจากรายงานฉบับนี้ ในฐานะ คนที่มีความผูกพัน กับช่องแห่งนี้ ผมเองได้พบกับรายงานตั้งแต่เป็นผู้แทนตั้งแต่ปี ห้าสิบ ติดต่อกันมา แต่ก็หายไปช่วง ปฏิวัติรัฐประหาร ผมต้องขอกราบเรียนทางคณะผู้บริหารว่า เป็นความคิดเห็น ท่านก็รับไปหน่อยอาจจะเปิดใจอาจจะไม่ถูกใจ อันนั้นคือเป็นเป็นแนวคิด แต่ผมยืนยันว่า ผมผูกพันกับสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ พอสมควร ผมไม่ได้เป็น แค่ไทยพีบีเอส ผมผูกพันตั้งแต่เป็นไอทีวี ผมยืนยันว่าผมเนี่ย เป็นผู้สื่อข่าวรุ่นแรกของไอทีวีแล้วก็ผูกพันอยู่มาตลอด จนสุดท้ายลาออกมาจากผู้แทน ผมอยู่กับไอทีวีมาตลอดเพราะฉะนั้น บางรายการที่หายไป ต้องขอกราบเรียนว่า จริงๆกับไอทีวีหรือไทยพีบีเอสนี่ มีมือระดับพระการในการทำงาน ในระดับผู้บริหารในองค์กร แต่ผมฝากว่า ท่านผู้บริหารซึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้ การดูแลการบริหาร ผมไม่อยากให้เอาระบบราชการไปบริหารในช่องทีวี มันจะเดินออกยาก ผมดูในรายงานของท่าน ผมชอบมากในลักษณะของบอกเรื่องสื่อสาธารณะนะ ผมเป็นคนที่ชอบ เพราะ จุดยืนของไทยพีบีเอสคือนี่แหละความเป็นสื่อสาธารณะ ซึ่งบางครั้งบางตอน อาจจะขาดหายไป อันนั้นเพราะ ถูกบีบด้วย ผู้บริหารประเทศไม่เป็นไร แต่ต้องยืนยันต่อท่านผู้บริหารนั่งตรงนี้ว่า เงินที่บริษัทที่เอามาบริหารไทยพีบีเอสนี่ สองพัน ล้านนี่ เป็นเงินมหาศาล หลายคนบอกว่าเป็นภาษีบาป แต่ภาษีบาปที่ว่านี่ไม่ใช่ไทยพีบีเอสเอามาคนเดียวหรอกครับ หลายองค์กรก็เอาเงินไปใช้ เพราะนั้นผมจึงฝากให้ไปเน้นที่ ประชาชนเป็นหลัก ผมมาเปิดดูในรายงานของท่าน ท่านบอกว่าจะปี สิบเอ็ด ปี จากพรบ การสื่อสารกันปีห้าหนึ่งความเป็นจริงสถานีโทรทัศน์อย่างนี้เกิดขึ้นนานกว่านั้น แต่มาปลุกปรับปรุงออกมาเป็นใช้เงินตัวนี้เมื่อปีห้าหนึ่งเท่านั้นเพราะนั้น สถานีโทรทัศน์แห่งนี้มีมือบริหารมีมือทำงานที่เป็น คนเก่งพูดง่ายผมได้เห็นรายชื่อหลายคนนั่งอยู่นี้ต้องยอมรับเพียงแต่ว่า ต้องมาทบทวนเพราะของเรานี่ เป็นสถานีโทรทัศน์ ที่ไม่ได้ใช้เงิน ของ ภาคโฆษณาอื่นๆเพราะนั้นในจุดนี้ผมอยากให้ดูที่ประชาชน ไม่ใช่เพราะผมเป็นผู้แทนแล้วต้องประชาชนหรอก ผมไม่ดูในของท่านนี่ ในรายงาน งบค่าใช้จ่ายแยกตามลักษณะงานปีหกสองนี่ ผมยกก็ยังยังรับท่านไม่ได้นะ อันนี้คือท่านต้องรับฟังผมหน่อย เพราะ ในบอกของท่านว่าค่าส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ท่านให้เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ความจริงเงินของเรานี่ สองพัน ล้าน เป็นเงินที่ให้มา คล้ายๆว่า ไม่ใช่เงินของประชาชนโดยตรงแต่ถ้าไม่เอามาให้ไทยพีบีเอส เงิน สองพัน ล้านนี่ทุ่มเทไปที่ประชาชนมันประชาชนก็จะเป็นประโยชน์มหาศาล แต่เขายอมตัดมาให้พวกท่านเนี่ยเพราะ ต้องการให้ท่านมาจัดการในเรื่องประชาชนเพราะนั้น ในส่วนค่าส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ท่านมาให้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยมากท่านประธานเป็นเรื่องจริงน้อยมากท่านไปดูเลย เจ็ดหมื่น เจ็ดสิบห้าล้านนี่นะ เจ็ดสิบห้าไปเจ็ดเจ็ดสิบห้าล้านนี่เมื่อเทียบกับส่วนอื่นของท่าน พันกว่าล้านพวกนี้ มันก็เป็นแค่ต้นทุนการผลิตและจัดหารายการ ในส่วนนี้ มันเป็นต้นทุนการผลิตเมื่อเป็นต้นทุนการผลิตท่านทำไมไม่เอามาส่วนประชาชน รายการต่างๆที่หายไปที่เกี่ยวกับประชาชนเนี่ย ยังดีนะที่ยังยังยังมีสถานีของประชาชนอยู่นี่คือ เป็นที่พึ่งพิงอาศัยของชาวบ้านได้ แต่รายการที่ผมฝากท่านต้องนำไปคิดคือรายการหนึ่งที่ชาวบ้านยอมรับทั่วบ้านทั่วเมืองคือทุกข์ของชาวบ้าน ในยุคนั้นไอทีวีเนี่ย ถึงแม้จะมีรายการที่ไม่เหมือนช่องอื่นบันเทิงทั้งหลายแต่มีรายการทุกข์ของชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงชาวบ้านเลยครับ ชาวบ้านให้ความใจเข้ามาดูเพราะ เขาร้องทุกข์มาแล้วเราไปดูเขา เพราะนั้น ในส่วนนั้นเขาก็เลยให้ความสนใจทำให้เรตติ้งของไอทีวียุคนั้นสูงขึ้นแล้วท่านทำไมต้องตัดรายการนี้ไปท่านจะมาคู่กับ รายการสถานีประชาชนก็ย่อมสามารถทำได้ส่งไปนักข่าวทั่ว ประเทศทุกที่ของไอทีวีเรามีอยู่แล้วแล้วทำไมท่านทำไม่หายไปได้ฝากท่านผู้บริหาร ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าเอาระบบราชการไปบริหารสถานีโทรทัศน์มันจะไปไม่ได้ขาดทุนทุกเรื่องถ้ารายการไปทำเนี่ยรัฐวิสาหกิจต่างๆครับอันนี้ผมขอกราบเรียนว่า ในหลายเรื่องที่ผมมาดูเอาแค่นี้แหละแต่ว่าต้องยืนยันว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิตท่านตัดมาในส่วนของประชาชนอีกได้ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนโครง ข่ายส่งสัญญาณออกอากาศอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งความจริงของท่านมีสมบูรณ์แบบอยู่ตั้งนานแล้วมีเครือข่ายทุกประเทศ แต่วันนี้ท่านจะให้หายไปโดยเฉพาะเกี่ยวกับประชาชนผมฝากท่านผู้บริหารกลับไปทบทวนด้วยว่า อันไหนที่ประชาชนเขาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ใส่เข้าไปเพราะในบรรท้ายจริงๆผมดู เรื่องร้องเรียนของท่านเนี่ย เห็นไหมเนี่ยรายการการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการรับและพิจารณาเรื่องร้องเรียนจากประชาชน ท่านมีนิดเดียวฮะทั้งที่เปิดเป็นปี มีไม่กี่เรื่อง ซึ่งท่านต้องมีมากกว่านี้ ผมเป็นสสในพื้นที่ยังมีมหาศาลเลยเปิดแค่ช่องร้องเรียนมาขอบคุณมากครับ
ต่อไป